الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความมีบารอกัตนะครับในยามเช้านะครับได้ประสบกับพี่น้องทุกท่านนะครับ ก็นะซีฮัตยามเช้ากันสักเล็กน้อยนะครับเพื่อเติมสิ่งที่เราบกพร่องไปนะครับท่านพี่น้องครับเราทราบไหมว่าสิ่งที่จะยืนยันการเป็นมุสลิมของเรานั้นคือการงานใดที่เป็นประเด็นแรกนะครับสิ่งที่ยืนยันถึงการตัวตนการเป็นมุสลิมหรือมุมินผู้ศรัทธานั้นนั่นคือเรื่องของการละหมาดนะครับการละหมาดนี่แหละครับเป็นตัวยืนยันว่าเรานี่เป็นมุมินหรือเปล่านะครับเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่านะครับและการงานในเรื่องของการละหมาดเช่นเดียวกันนะครับในวันกิยามะห์เนี่ยเราจะถูกสอบสวนเป็นเรื่องแรกนะครับในเรื่องของฮักกุลลอฮ์สิทธิสำหรับมนุษย์สำหรับบ่าวของพระองค์กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือเรื่องของการละหมาดแล้วก็สิทธิฮักกุลอาดัมสิทธิระหว่างเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยก็คือเรื่องของชีวิตและก็เลือดเนื้อที่จะต้องถูกสอบสวนเป็นประการแรกนะครับในหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าวถึงเรื่องการละหมาดเนี่ยเป็นเรื่องแรกที่จะถูกสอบสวนในวันกิยามะห์นั่นคือหะดีษของท่านตามีมอัดดารีรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับได้เล่าว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัวลุมายุฮาซิบุบิฮิลอับดุยามัลกิยามะฮ์ศอลาตุฮูสิ่งแรกที่บ่าวจะถูกสอบสวนในวันกิยามะห์ก็คือการละหมาดของเขาฟะอิงกานะอะตัมมะฮากุติบัตละฮูตามะตันหากเขาทำการละหมาดอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ก็จะถูกบันทึกให้กับเขาอย่างครบถ้วนสมบูรณ์เช่นเดียวกันวะอิลลัมยะกุนอะตัมมะฮาแต่ในทางกลับกันละครับแต่หากว่าการละหมาดของเขานั้นไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ขาดตกบกพร่องไปบ้างนะครับทำละหมาดไม่ตรงเวลาบ้างนะครับทำละหมาดช่วงละหมาดเอาแต่จิตใจเหม่อลอยนะครับคิดถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้ในดุนยานะครับอันนี้เขาเรียกว่าการละหมาดอาจจะบกพร่องไปบ้าง กอลัลลอฮุอัซซะวะญัลละนะครับ อัลลอฮ์ อัซซะวะญัลละได้กล่าวว่าอุนซุรูฮันตะจิดูนะลิอับดี มินตะตะวะอินฟะตุกมิลูนบิฮาฟะรีดะตะฮู อัลลอฮ์ ได้กล่าวกับเหล่ามาลาอิกะฮ์ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้บอกว่า พวกเจ้า ลองไปดูซิว่า พบว่าบ่าวของข้านี้ มีละหมาดแบบตะตอวะไหมนะครับละหมาดตะตอวะคือการละหมาดแบบสมัครใจทำละหมาดสุนัตต่างๆนะครับ ฟะตุกมิลูบิฮาฟะรีดะตุฮู ถ้าหากว่าเขาได้ละหมาด สุนัตตะตอวะไว้นะครับ ก็ให้นำสิ่งนั้นมาเติมเต็มในการละหมาดที่เป็นฟารดูที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับ ดังนั้น ท่านรอซูลนะครับ ได้ ให้ความสำคัญในเรื่องของละหมาดสุนัตต่างๆ ที่ท่านรอซูลทำไว้แบบเป็นประจำนะครับโดยเฉพาะ ในละหมาด5เวลาของเรานี้นะครับก็จะมีช่วงซุบฮีนะครับกอบลันฟะญัรเนี่ย2 รอกอะตนะครับ แล้วก็มีละหมาด กอบลันซุฮรีนะครับช่วงซุฮรเนี่ย ทีละสองละสองก่อนซุฮรีก็เป็น4นะครับแล้วก็หลังซุฮรีเนี่ย อีก2นะครับ แล้วก็ ในช่วงอัสรีเนี่ย ท่านรอซูลนี่ทำเป็นประจำจะไม่ค่อยมีนะครับก็จะไปช่วงมักริบหลังมักริบ2แล้วก็หลังอิชาอีก2นะครับ ส่วนใครจะทำเป็นบางครั้งว่ามาถึงมัสยิดแล้วจะช่วงหลังอาซานนะครับก็มีสุนัต ที่มามัสยิดก็ตะฮิยะตุลมัสยิดนะครับ แล้วก็มี ละหมาดสุนัตอื่นๆอีกมากมายอย่างเช่นละหมาดโดฮานะครับละหมาดโดฮานี่ก็เป็นการละหมาดช่วงยามสายอย่างง่ายๆนะครับ ก็ใครมีความสามารถสะดวกก็ทีละสองละสองทำก็ไม่จำกัดว่าจะทำเท่าไหร่ก็ละหมาดทีละสองละสองไปเรื่อยนะครับ ก็มีละหมาดสุนัตอะไรอีกแล้วครับ ละหมาดสุนัตหลังวูดุหลังอาบน้ำละหมาดเนี่ย ท่านนบีฮุรอยเราะห์เนี่ยมักจะทำอยู่เป็นประจำหลังจากอาบน้ำละหมาดเสร็จเนี่ยท่านนบีฮุรอยเราะห์ก็มักจะละหมาด สองรอกะอัตนะครับ บางครั้งนะมีรายงานหะดีษนะครับว่า หนึ่งในชาวสวรรค์ก็คือท่านนบีฮุรอยเราะห์นะครับเราซอฮาบะห์ก็พยายามดูว่านบีฮุรอยเราะห์นั้นทำอะไรอยู่เป็นประจำ ที่ทำอยู่เป็นประจำของท่านนบีฮุรอยเราะห์คืออะไรอาบน้ำละหมาดเสร็จท่านก็ละหมาดสองรอกะอัตนี่แหละครับหนึ่งในชาวสวรรค์ แล้วก็ยังมีละหมาดสุนัตอีกหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่น กิยามุลเลนนะครับ ละหมาดวิเตสนะครับทำสาม นะวิเตสนะคือละหมาดขี้สามก็ได้มากกว่านั้นก็ได้ครับให้เป็นเลขขี้แล้วกันนะครับ ดังนั้นนะครับ เราก็ต้อง ดูตัวเรานะครับพิจารณาตัวเรานะครับว่าละหมาดฟารดูของเราเนี่ยเกิดตกบกพร่องไปไหมนะครับ ละหมาดตรงเวลาไหมนะครับ ละหมาดไม่ตรงเวลาบ้างก็มีนะครับอาจจะด้วยอุปสรรคประการใดไม่ทราบนะครับ ดังนั้นสิ่งที่จะมาเติมเต็ม ที่ดีที่สุดนะครับก็คือทำสุนัตละหมาดสุนัตให้มากๆเท่าที่มีความสามารถของแต่ละคนนะครับก็ฝากพี่น้องในเรื่อง สั้นๆในเรื่องของ การดูแลในเรื่องของละหมาดสุนัตต่างๆให้เยอะเข้าไว้นะครับอัลกุลิกอลิฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะลุกุมวะลิซาอิริมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลกอฟูรุรอฮีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์